คลิปนี้บังจะมาวิธีสอนการตอกนะ ก็คือเราทำฟอนต์ เป็นตัวหนังสือขึ้นมาก่อนก็ได้นี่แบบง่ายๆนะนี่บังบอกเทคนิคแบบง่ายๆนะก็คือ ที่สำคัญมันที่เขาไม่ค่อยบอกกันนะก็คือจะย้ำอีกทีเพราะงานตอกความจริงเราดูใน YouTube ดูอะไรก็ได้เยอะแยะนะเขาตอกกันเยอะแยะ แต่คีย์หลักมันคือ หนังเราลอกแบบมาหรือถ่ายกระดาษก็ได้ A4 และได้ตัวฟอนต์หนังสือเราก็มาทาบลงตอนทาบเนี่ย เราก็เอาน้ำลงก่อนสมมตินะเนี่ยน้ำลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอน้ำลงยังไงมันก็ขีดติดอยู่แล้วไงใช่ป่ะแต่เนี่ยอันนี้เราเดินด้วยมีดเราเดินด้วยมีดแล้ว แต่ของบางจะเน้นเข้มๆหน่อยเพราะบางจะทำงานแบบว่าลึกๆงานเข้มๆเสร็จ เราก็เอาฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ย มาลง แล้วก็ทับใช้ดินสอใช้ปากกาใช้ตัวนี้ก็ได้ ทับปั๊บ ทับตัวเส้น ปึ๊บนะสมมติทับตัวเส้นอันนี้มันเป็นชิ้นงานที่บางทำอยู่ทับตัวเส้นตัวเส้น มันจะทับไปตัวนี้ มาเราทับตัวนี้ใช่ไหม นะ แล้วเราก็กรีดเขียนลงไปเลย เขียนตัวหนังสือไปปื๊ด ปื๊ดปื๊ดนะ สมมติ นี่คือจะบอกวิธีคีย์หลักมันนะสมมติเราได้ตัวเห็นไหมมันเป็นรอยเลยใช่ไหม มีด กรีดเราต้องหมุนซ้ายหมุนขวานะที่บางบอกเสมอว่ามีดตัวเนี้ย กับเส้นเนี่ย กับเส้นเนี่ย เห็นไหมกับเส้นตัวเนี้ย ต้องกรีดลงให้แบบ นะแต่เวลาเราดูใน YouTube หรือในที่เขาทำกันเขาก็จะกรีดไปเลยจ้ะแต่เทคนิคเขาไม่บอกว่าเราตะแคงเส้นไหนทีนี้คีย์สำคัญมันคือเนี่ยสมมติว่าบางให้ดูสมมติว่าบางตะแคงเส้นเนี้ย ใช่ไหมเนี่ย ตะแคงเส้นเนี้ย ปึ๊ด พอเราตะแคงเส้นนี้ปั๊บใช่ไหมมันจะมีสองเส้น เส้นที่เราจะต้องตอก ก็คือเส้นนอก เส้นตอกก็คือเดินเส้นตัวนี้ตัวเดินเส้น ตัวเดินเส้น ไอเดินเส้นตัวเนี้ย ตัวเดินเส้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ เห็นไหม ซึ่งเราต้องเส้น เมื่อเราต้องตอกเส้นเนี้ยเราต้องอยู่อย่างนี้ นะ จำไว้เนี่ยหลักนะหลักเลยบางคนไม่รู้ไงหลักมันก็คือพอเรากรีดรอยปั๊บ เนี่ย เรากรีดรอยปั๊บอ่ะ นี่มีดแต่งเองมีดไม่ได้ซื้อแต่งเองพอเรากรีดรอยปั๊บเนี่ย ตัวเนี้ย เราต้องตีเส้นข้างนอกก่อนให้ยุบ ตีเส้นข้างนอกยุบก็คือ สมมติเห็นไหม คือจะตอกสวยไม่สวยมันอยู่ที่เราเดินแต่นี่บางจะสอนเทคนิคการตอกจริงๆเนี่ยคีย์สำคัญไม่ใช่ว่าไปดูงานสวยไม่สวยสิคีย์สำคัญอ่ะสวยไม่สวยมันอยู่ที่เรา ฝึกฝีมือให้พลิ้ว แต่คีย์สำคัญคือบางให้การ ใช้มีดให้เป็นก่อนใช้มีดกับใช้ตัวถมเนี่ย ถมเนี่ย พอเราถมปั๊บ เราถมปั๊บ ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมมันมีเส้นอยู่ซึ่งเส้นตัวนี้ยกนูน ขึ้นมาก็คือเส้นที่เราเก็บไว้คือตัวเนี้ย นะเนี่ยเส้นเราเก็บไว้ซึ่งมีไอ้ตัวเนี้ยเราจะถมไปเรื่อยๆ ตัวเนี้ย เราจะถมเนี่ยเหมือนเราเดินเส้นตัวเนี้ย เหมือนเราเดินเส้นตัวเนี้ย นี่เครื่องมือบางผลิตเองหมดนะบางไม่ซื้อ อ่ะนะ เนี่ย การถม ตรงเนี้ยคีย์หลักสำคัญมันและน้ำต้องคุมน้ำด้วยเทคนิคคือน้ำที่เราใช้อ่ะอย่าให้มัน น้ำมากเกินไปหรือน้ำน้อยเกินไป เห็นไหม เห็นไหมเส้น แล้วทีนี้จะพลิ้วไม่พลิ้วจะสวยไม่สวยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เทคนิคของมันก็คือบางทีเราใช้สีช่วย นะ นี่คือ หลักง่ายๆเลย เทคนิคการแล้วแต่เขาจะยังไงก็แล้วแต่ช่างแต่ว่านี่คือหลักสำคัญต้องรู้ตรงนี้พอเรารู้ตรงนี้เราจะรู้เราก็จะทำเป็นแล้วเราจะหัดได้ ที่เขา ทำกันเขาไม่ค่อยบอกหรอกเขาจะบอกวิธีการลงสีแต่ก็ไม่บอกที่สำคัญคือการที่เดินเส้นกับตะแคงมีดนี่แหละสำคัญที่สุดและมันอยู่ที่หนังด้วย หนัง นะที่สำคัญมันก็คือ หนัง หนาเท่าไหร่ หนังหนา3 มิล 8หน้า ตอกนี่อยู่เพราะมันหนาแต่หนังบางก็อีกแบบหนึ่งและเดินเนียนไม่เนียนก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้การเดินพลิ้วไม่พลิ้วก็อยู่ที่เราจับเครื่องมือตัวนี้ เราจับเครื่องมือตัวนี้นะบางก็ฝากไว้บางบอกเทคนิคให้แล้วนะก็คือต่อไปใครก็สามารถตอกได้ เนี่ยบางก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยบ้านๆแบบบ้านๆโอเคนะพลิ้วๆเดี๋ยวไปเล่นสีเล่นอะไรต่างหาก โอเคนะครับ